ใต้แป้น Story Memphis Grizzlies นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในทีมพลังหนุ่มที่มีโฉมหน้าทีมพร้อมจะลุ้นแชมป์นะครับ แล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะ ห้าสิบเอ็ด นัด แพ้ไป สามสิบเอ็ด นัด เป็นอันดับที่ สอง ของฝั่งตะวันตก พอเข้ารอบเพย์ออฟไปเท่านั้นแหละ ก็ยังเป็นทีมที่สื่อเนี่ยคิดว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์นะครับ แต่ในรอบเพย์ออฟเนี่ยพวกเขาไปเจอยอดทีมอย่างลอสแอนเจลิสเลเกอร์พวกเขาแพ้ให้กับเลบรอนเจมส์และแพ้ให้กับความแข็งแกร่งของแอนโทนีเดวิสหยุดเพียงแค่รอบแรกแพ้ไป สี่ต่อสอง เกมนะครับ ในปีนี้เนี่ย Memphis Grizzlies ได้มีการปรับทัพใหม่ เขามีการปล่อยดิรอนบุ๊กออกไป แล้วก็ไปดึงเอามาคัสสมาร์ทจากบอสตันเซลติกมาเสริมทัพ สื่อเขามองว่าการมาของมาคัสสมาร์ทจะนำประสบการณ์ในการเล่นรอบชิงชนะเลิศ จะนำความกระหายอยากในการเล่น จะนำประสบการณ์ในการเล่นเกมรับระดับสูง มาเติมเต็มให้ผู้เล่น Memphis Grizzlies เขามองว่า Memphis Grizzlies ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งทีมที่น่าจับตามอง วันนี้เรามาดูรายละเอียดของทีม Memphis Grizzlies กันนะครับ เริ่มกันที่ตำแหน่งแรกนะครับ นั่นคือตำแหน่ง point guard ตำแหน่ง point guard มีดารานำประจำทีมอย่างจามอแลนนำทัพอยู่นะครับ จามอแลนผลงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามี ยี่สิบหกจุดสอง คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดเก้า rebound แปดจุดหนึ่ง assist field goal จามอแลนยิงสูงระดับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกโทษยิงอยู่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขามองว่าถ้าปีที่แล้วเนี่ยจามอแลนนะครับมีปัญหาเรื่องโชว์ปืนเรื่องไป strip club จนโดนแบนจากลีกไปอยู่สักพักหนึ่งทำให้ช่วงนั้นเนี่ย Memphis Grizzlies เนี่ยมันก็เหมือนกระท่อนกระแท่น แล้วก็พอกลับมากว่าจะจูนกับทีมติดและมีอาการบาดเจ็บเลยไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ และในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาจามอแลนก็ไปไลฟ์ ไอ จี โชว์ปืนอีกแล้ว ในฤดูกาลที่จะมาถึงเขาจะโดนแบน ยี่สิบห้า นัดแรก ตอนนี้ต้องมาดูว่าจามอแลนเนี่ยจะกลับใจได้หรือเปล่า เพราะนี่คือความหวังหลักของชาว Memphis Grizzlies ถ้าจามอแลนคิดได้กลับมาเป็นคนเดิมได้ และกลับมายกระดับการเล่นได้ จามอแลนจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่ากลัว ต้องบอกว่าเขาเป็นห่วงว่า ยี่สิบห้า นัดแรกของ Memphis Grizzlies ที่ไม่มีจามอแลน ทีมจะเดินไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ว่าปีนี้พวกเขาไปได้เดริกโรสมาร่วมทัพ เดริกโรสเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในช่วงอั้นเลยก็ว่าได้ สองฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเขาได้ลงเล่นอันน้อยนิดมากๆ ในปีล่าสุดเขาเล่นกับนิวยอร์กนิกประมาณ สิบสอง นาทีโดยเฉลี่ย เขามีผลงานอยู่ที่ ห้าจุดหก คะแนน ส่วนตัวเนี่ยผมยังมองว่าเดริกโรสเนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่ ประสบการณ์ของเขาการ run เกมของเขา และคุณภาพในการทำสกอร์ เดริกโรสจะเข้ามายกระดับ Memphis Grizzlies และจะเป็นอะไรที่ดีให้จามอแลนนะครับ ในตำแหน่ง shooting guard เนี่ยเขามองว่าตัวจริงเนี่ยจะเป็นของมาคัสสมาร์ทอย่างแน่นอนนะครับ มาคัสสมาร์ทมีผลงานอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย สามจุดหนึ่ง rebound หกจุดสาม assist field goal ระดับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิงอยู่ สามสิบส สามเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าการมาของมาคัสสมาร์ทเนี่ยไม่ว่าจะจับคู่เล่นกับจามอแลนไม่ว่าจะเล่นกับเดริกโรสในช่วงที่ไม่มีจามอแลนเป็นอะไรที่น่าดูชมมาคัสสมาร์ทเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมเขามีเกมรับเหนียวเหนียวหนึบหนึบป้องกันใครก็ได้มาคัสสมาร์ทจะนำความทุ่มเทที่เขามีมาสู่ Memphis Grizzlies และก็สื่อเขามองว่าการมาของมาคัสสมาร์ทเนี่ยนี่คือผู้เล่นที่ใช่นี่คือผู้เล่นที่ตอบโจทย์เขาเป็นคนที่มีเคมีที่ดีน่าจะปรับปรุง Memphis Grizzlies ให้ดีขึ้นได้และก็เขามองว่าความสามารถของมาคัสสมาร์ทเนี่ยถ้าใครติดตามที่ผ่านมาเนี่ยการเล่นเกมรุกทำได้เฉียบคมขึ้นเกมรับดีมากอยู่แล้วแล้วประสบการณ์ที่เจ้าตัวพาบอสตันเซลติกไปยันรอบชิงชนะเลิศถ้าเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาถ่ายทอดให้น้องๆในทีมได้น่าจะเป็นการยกระดับ Memphis Grizzlies นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ตอบโจทย์สุดๆนะครับส่วนในตำแหน่งสำรองในตำแหน่ง shooting guard เนี่ยก็จะมีลุคเคนนาดลุคเคนนาดเป็นมือสามแต้มที่ไว้ใจได้ฤดูกาลที่ผ่านมาเขามี เก้าจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย สองจุดเจ็ด rebound สาม คะแนนลุคเคนนาดยิงอยู่ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่า top five ในลีกคนที่แม่น สาม คะแนนต้องมีลุคเคนนาดอยู่ตรงนั้นนะครับและในตำแหน่ง shooting guard อีกหนึ่งคนเนี่ยนั่นคือจอร์จคริสโตเฟอร์จอร์จคริสโตเฟอร์เป็น forward ที่เพิ่งดึงเข้ามาร่วมทัพเขามี ห้าจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ยเป็นคนที่น่าจะมาช่วยเกมรับมาช่วยเป็นอะไหล่ของทีมในชุดสามนะครับถือว่าในตำแหน่ง shooting guard เนี่ยก็ยังสวยอยู่นะครับในตำแหน่ง small forward นะครับคนที่เป็นตัวจริงเนี่ยนั่นคือเดสมอนด์เบนเดสมอนด์เบนในปีที่ผ่านมาเล่นไป ห้าสิบแปด นัดเขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย ห้า rebound สี่จุดสี่ assist field goal ระดับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มยิงอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้เล่น Memphis Grizzlies คนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยนามเนี่ยเขาได้บอกว่าเดสมอนด์เบนเนี่ยคือแกนหลักของทีมทำไม Memphis Grizzlies ถึงยื่นสัญญา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน ห้า ปีให้กับเดสมอนด์เบนเพราะเขามองว่าเดสมอนด์เบนเนี่ยจะเป็นแกนหลักของทีมต่อไปเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อายุน้อยแล้วก็สามารถเล่นได้ดีป้องกันได้ดีมากสามแต้มไว้วางใจได้ run เกมได้แล้วมิติการเล่นมีแต่จะพัฒนาขึ้นเขามองว่าโครงสร้างของทีม Memphis Grizzlies ในอนาคตเนี่ยจะมีเดสมอนด์เบนเป็นผู้นำนะครับส่วนคนอื่นเนี่ยที่โดดเด่นรองลงมาเนี่ยนั่นคือแซวิลเลียมวิลเลียมมีผลงานอยู่ ห้าจุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย สองจุดหนึ่ง rebound ซึ่งเขายังอายุน้อยยังสามารถพัฒนาไปได้อีกนะครับและตัวสำรองอีกหนึ่งตัวเนี่ยนั่นคือเดวิดลอดดี้เดวิดลอดดี้ลงมาเล่นในเพย์ออฟมีผลงานที่ทำให้เราเห็นแล้วว่าเขาเล่นเกมป้องกันได้เขาต่อเกมได้ยิงสามแต้มได้เขามีผลงานอยู่ที่ หกจุดเจ็ด คะแนนสามแต้มยิงระดับ สามสิบ คะแนนต้องดูว่าเหล่าดาวรุ่งของ Memphis Grizzlies ในตำแหน่ง small forward เนี่ยจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลนี้นะครับในตำแหน่ง power forward นะครับคนที่เป็นตัวจริงเนี่ยนั่นคือจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ จาเรนแจ็กสันจูเนียร์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยสถิติเกมรับดีมาก เขามี สาม บล็อก แล้วก็เขาเล่นเกมรับวงในได้ดี เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในด้านการเล่นเกมรับ เขากลายเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี ผลงานของเจ้าตัวเนี่ยเขาลงเล่นไป หกสิบสาม นัด มี สิบแปดจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดแปด rebound แล้วก็หนึ่ง assist และก็สาม บล็อก เขามองว่าจาเรนแจ็กสันจูเนียร์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีมาก แม้ว่าผลงานในทีมชาติเนี่ยอาจจะโดนอัดยับยุยี่ไปหน่อยนะครับ แต่ว่าการเล่นเกมรับของเจ้าตัว เจ้าตัวติดเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ เขาน่าจะช่วยยกระดับ Memphis Grizzlies ได้ แล้วก็ในช่วง ยี่สิบห้า นัดแรกที่ไม่มีจามอแลนเนี่ย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่จาเรนแจ็กสันจูเนียร์น่าจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของทีม น่าจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รับผิดชอบในการเล่นเกมรุกมากขึ้น ทำคะแนนมากขึ้น ช่วย Memphis Grizzlies มากขึ้น หนึ่งสิ่งที่นักวิจารณ์เขาอยากดูเนี่ยเขามองว่าคุณมีผู้เล่นวงในอย่างจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ที่เป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี และก็คุณไปเติมมามาคัสสมาร์ทผู้เล่นเล่นวงนอกเป็นการ์ดวงนอกที่ได้เกมรับยอดเยี่ยม คุณมีสองผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมอยู่ร่วมกัน ถ้าเล่นกันอย่างลงตัว น่าจะเป็นทีมที่มีเกมรับที่โหดหินสุดๆนะครับสำหรับ Memphis Grizzlies ส่วนแผนกตัวสำรองเนี่ยคุณจะได้แบรนดอนคลาร์กกลับมา เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวใหญ่ที่มี สิบ คะแนนโดยเฉลี่ยและ ห้าจุดห้า rebound ถ้าปีที่แล้วไม่เจ็บอาจจะไปไกลกว่านี้ และก็เคนเนตลอฟตันจูเนียร์หนึ่งในเซนเตอร์ขวัญใจชาวไทย ปีนี้ต้องมาดูกันว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับโอกาสลงเล่นเพิ่มขึ้นไหม ปีที่แล้วได้รับโอกาสไปประมาณ ยี่สิบสี่ นัด เล่นได้ประมาณ ห้า คะแนนโดยเฉลี่ย ต้องมาดูว่าเจ้าหนูเคนเนตลอฟตันจะได้โอกาสเพิ่มไหมในฤดูกาลนี้นะครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยนั่นคือ The Aquaman สตีเวนอดัม อดัมเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอาการเจ็บหัวเข่า เขาลงเล่นได้แค่ สี่สิบสอง นัด ผลงานอยู่ที่ แปดจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ยและ สิบเอ็ดจุดห้า rebound เขามองว่าปัญหาที่ Memphis Grizzlies แพ้ในเพย์ออฟเนี่ยก็เพราะขาดอดัม อดัมจะเป็นตัวชนเป็นตัวแท้งคอยปะทะให้ก่อน คอยเปิดพื้นที่วงใน คอยชนเกมวงใน เขามองว่าถ้าปีนี้อดัมคืนสนาม ระบบการเล่นของ Memphis Grizzlies จะกลับมาลงตัวแล้วก็ลงล็อกนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งตัวสำรองเนี่ย คุณยังมีซาเวียทิลแมน เซนเตอร์ดาวรุ่งที่ป้องกันได้ดี จับได้หมดไม่ว่าจะเป็นการ์ดเป็นเซนเตอร์ สามารถใช้เขาเล่นในเกมได้หลายรูปแบบ ซาเวียทิลแมนเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ เจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ยและ ห้า rebound ต้องมาลุ้นกันว่าปีนี้ซาเวียทิลแมนจะพัฒนาได้ไกลขนาดไหน ส่วนตัวนะครับ ผมเนี่ยประทับใจกับการพัฒนาฟอร์มของซาเวียทิลแมนนะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ผมว่าเขาเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ เดี๋ยวดูว่าปีนี้เขาจะไปถึงไหนนะครับ ต้องมาดูกันว่าในช่วงที่ไม่มีจามอแลน Memphis Grizzlies สภาพทีมจะเป็นยังไง แล้วก็การมาของมาคัสสมาร์ทมาเล่นกับจาเลนแจ็กสันจูเนียร์จะพาเมมฟิสไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองเดาดูนะ ว่าเมมฟิสทีมนี้จะชนะกี่นัด แพ้กี่นัด และจบที่เท่าไหร่ในฝั่งตะวันตก แล้วก็เดริกโรสจะได้กลับมามีโอกาสลงเล่นหรือไม่ อยากฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับ ก็ใครได้รับชมคลิปนี้แล้วแล้วก็พอใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่วงนี้ยอดมันตกแปลกๆนะครับ อยากได้ยอดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นการมองเห็นให้คนได้กลับมาดูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ